รู้ไหมครับว่าทำไมคนถึงรวย ผมจะบอกให้นะครับ ไม่ใช่เพราะคนรวยถึงมีความรู้ด้านการเงิน แต่เป็นเพราะคนที่มีความรู้ด้านการเงินต่างหาก ถึงได้รวยขึ้น คุณจะจนหรือคุณจะรวย อยู่ที่ว่าคุณมีความรู้ด้านการเงินไหม หากคุณมีความรู้ด้านการเงินนะครับ ตัดความจนออกได้เลย ชีวิตเราเกิดมานะครับ โอเค เลือกไม่ได้หรอก แต่เราเลือกที่จะรวยได้ ในชาตินี้ และถ้าคุณพร้อม ที่จะรวยแล้ว ดูจบคลิปนี้ไปลงมือทำและหาความรู้ในด้านการเงินได้เลย เฮ้ยเดี๋ยวมาดูนะครับการบ้านแล้วก็รีวิวการบ้านของโค้ช Bankr trader 2023นะว่าเรียนแล้วเป็นไงบ้างนะครับเดี๋ยวขึ้นให้ดูเลยอ่ะใครที่ลงทะเบียนนะก็สามารถนะครับเรียนผ่านซูมโปรแกรมออนไลน์ได้เลยนะครับนะแล้วก็นะมีคลิปวิดีโอย้อนหลังให้นะครับแล้วก็ใครที่อยากมาเรียนตัวต่อตัว VIP นะครับที่ลพบุรีนะครับสามารถเรียนเชิญได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปนะใครที่มาเรียนมาบ้างแล้วนะครับนะอ่ะขึ้นรูปให้นะครับนี่มาเรียนกันเยอะเยอะเลยนะไม่ว่าจะจังหวัดไหนก็ตามนะเขาก็มาหมดนะผมอยู่ลพบุรีนะครับ1วันนะครับเต็มเลยนะครับเรียนตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับนะจับมือทำนะสามารถทำให้คุณต่อยอดในธุรกิจในการเทรดได้นะครับผมใครที่จองนะครับสำหรับ VIP นะจองวันนี้นะจะได้คิวประมาณตุลานะครับรีบๆหน่อยนะครับเรียนก่อนรวยก่อนปังก่อนครับ Bankr trader 2023